สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่างเมธ DIY นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการ เปลี่ยนหัวสว่านนะครับ หรือเลือกซื้อหัวสว่านมาเปลี่ยนนะครับ ซื้อแบบไหนนะครับ เนี่ย วิธีการหัวตัวเนี้ยมันเป็นอะไร นี่นะครับทำไมถึงต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือหัวมันแตกนะครับ หัวมันแตกนะครับ แล้วมันหมุนไม่ได้นะครับ แล้วก็จำปาหายนะครับ เวลาเลือกซื้อนะครับ นี่ครับ สามทับแปดนะครับ เขาจะเขียนไว้มันจะมีตัวเลขเขียนไว้นะครับ ว่าสามแปด สามทับแปดนะครับ ถ้า สี่หุนมันก็จะใหญ่กว่านี้นะครับ สามทับแปดและรูแกนกลางมันก็เนี่ยครับ รูแกนกลางก็สิบมิลนะครับ รุ่นนี้ใช้แค่สิบมิลนะครับ เนี่ยเขาจะมีเขียนบอกว่าสิบมิลนะครับ ตัวนี้ถ้าซื้อแต่จำปามามันก็ไม่ได้แล้วครับ มันก็ขันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันใหญ่กว่ากัน แล้วก็เปลี่ยนหัวไปเลยนะครับ เนี่ย หัวใหม่นะครับรูสิบมิลนะครับ วิธีการ วิธีการตอกออกหมุนออกนะครับ ก็คือ ไอ้ตัวเนี้ยมันตายไปแล้วนะครับ เกลียวตัวเนี้ยมันหมุนไม่ได้นะครับ มันหมุนแล้วมันไม่ตามแล้วนะครับ วิธีการ วิธีการหมุนออกนะครับ เราต้องยึด หมุนออกย้อนเข็มนาฬิกานะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็คือหมุนไปทางขวานะครับ ขวามือของเรานี่นะครับ เนี่ยครับ ออกแล้วนะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยหมุนเข้าไปเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วเราไม่ต้องไม่ต้องไปอันนี้ก็ได้นะครับ เวลาเราใช้งานไปแล้วมัน มันก็จะแน่นเองนะครับ เราไม่ต้องไปขันแน่นก็ได้ หรือว่าถ้าอยากจะขันแน่นเราก็หมุนให้สุดนะครับ หมุนให้สุด แล้วทำการตอก ตอกลงไปนะครับ หรือตอกเกลียวก็ได้นะครับ ตอกเกลียว ตอกไปสักสองเกลียวก็ได้นะครับ ตอกเข้าตามเข็มนาฬิกานะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เนี่ย ครับแค่นี้ก็ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องช่างเมธ DIY ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับผม